สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สุคนครับผม ตอนนี้แอดกะขี่มาตามแนวทางของน้องญาญ่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หมู่บ้านนี่ก็บ่เข้าเนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหก หกก็บ่เข้า ไปออกออมสิน น้องก็ให้มาห้าเจ็ดสี่ไปออกออมสิน ไปเข้าออมสินสามตัวตรงเนาะครับท่านผู้ชมแต่รัฐบาลไทยบ่เข้า เอาขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอามาตามกันคือเก่า ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ ไปเขาออมสินสามตัวตรง ห้าสี่เจ็ด เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ บ้านน้องญาญ่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มาฮอดมาถึงบ้านน้องญาญ่าแล้ว ว่าสิอยู่บ่ โอ้เพิ่นเอาดินมาลงทั้งเทิงนี่อีก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อใหญ่เพชร
อ้าว อ้าวหวัดดีครับแม่หวัดดีครับผม
โอ้อากาศเย็น
โอ้ฮ้อนดี
ได้
แต่ว่าแอดร้อน
อ้าวพญ อันพญานาคน้อยเล่นน้ำ
ครับผม
นาคน้อยเล่นน้ำในอ่างบาดนี้
ได้สองใบ
เอานี่ครับผม เพราะว่า
เอ้า แม่ถือสองใบอยู่บ่
อากาศร้อน
ถือตัวใด
ต้องนอน
เอาถือเก้าเก้าสองใบ
ฮะ
ถือเก้าเก้าสองใบ
ก็อากาศน้ำ
เลขที่ย่านเด้
ฮะ ฮะ
กับน้ำเดี๋ยวถือกันไปยัง
ซื้อเลขที่ย่านสามหนึ่งแปดเขาบอกว่าบ่มีเลขอันหลังนี่ไม่เอาเลขหน้ารถ
เอาไปนั่งพุ่นก็ได้
อืม
พอดีใบนั้นมันเป็น สามหนึ่งแปดสามเก้าเก้านี่
ครับผม
เอา
อ่า
อ้าไปถือเก้าเก้าเสย
เลขเก้าเก้าเลขมันก็เก้าแปดเก้านี่ที่เลข
โอ้ โอ้สร้างเพิ่นก็มาล่ะ
เออสร้างมาแล้ว
โอ้สร้างมาล่ะพี่น้องดินเก่าลงแล้วบ่แม่
ดินก็ล่องพุ่นแล้ว
ดินเก่าลงแล้ว
อัน
ทั้งๆนี่เก่าลงทั้งๆก็เฮ็ดบ่
อันทางนี่นั่นอันทั้งใต้เศร้าเศร้าสองรถ
ครับผม
เออ
โอ้ข้างล่างอันยี่สิบสองรถ
เออทั้งเทิงนี่สามรถ
เอาพี่น้องเห็นอยู่ดอกขาวๆพุ่นล่ะมองสร้างเพิ่นขี่มอไซค์พุ่น
อ่าเพิ่น อันสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดเฮียนแล้วเย็นนี่เพิ่นมาแอมให้แล้ว
โอ้
ครับผม
เพิ่นมาเริ่มเฮ็ดแล้วมื้อนี้
ครับผม
โอ้สร้างมาแล้ว
นี่ก็พ่อยายก็เงียบเหงาเนี่ยเนาะครับ
อ่า เงียบเหงาวันเป็นจังได
เออแนวทางเฮามันบ่เข้าก็
เลขบ่ถือบ่เข้าเด้
อืม
เงียบเหงาก็มาให้กำลังใจน้องญาญ่าเนาะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าย่ามเข้าก็เป็นธรรมดาย่ามบ่เข้าก็เป็นธรรมดาบ่ว่ากันพี่น้องอ่าบ่ให้น้องเสียใจบ่ให้
อ่า ยามบ่ได้ก็เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้อง อ่า เพิ่นให้ไปอันเพิ่นไปออกอันออมสินเพิ่นเด้
เอฟซีเสียใจ
โอ้ยออมสินเข้าตรงๆ
เออ เข้าตรงๆ
เออเจ็ด
เข้าสามตัวตรงพุ่นน่ะ
อืม
อืมออมสินเข้าครับ
อ่า
เอออันห้าสี่
ห้าสี่เจ็ดนะเข้าตรงๆพุ่นน่ะ
ห้าสี่เจ็ด
เขาตรงตรงเลยออมสินนั่น
ออมสินน่ะนะ
ครับผม โอ้ห้าเจ็ดสี่เพียออกผมสิน
อืม
ก็เรียก
ออมสินไปออก
ห้าสี่เจ็ดเลยเนาะ
ออมสิน
ห้าสี่เจ็ดที่อันเพิ่นบอก
ห้าสี่เจ็ดเด้อมันให้
โอ้ครับผม
อืมนี่
มันไปออกออมสินนี่สองเที่ยแล้วได้ออกออมสินนั่นเลขแม่
น้องให้
โอ้
อ่า ออกออมสินสองงวดแล้ว
สองงวดแล้วเด้
ครับผม
ออมสินนี่ งวดแรกๆเพิ่นให้น่ะก็เก้าแปดเก้า
อืม
ครับ
อืม
เฮาหั่นบ่บ่ตัดเอามาซื้อแต่แปดเก้าเก้าแปดซื่อ
อืม
อืม
ๆจักกันไปโศกจังใดดอกจังไปได้เก้าเก้ามื้อวานเอาว่าซั่น
โอ้ไปได้เก้าเก้าเสย
อันซื้อ
อืม
ครับ
ลอตเตอรี่นำเขา
แล้วบัดนี้สิบอกให้ฟังเนาะ
ครับผม
อันที่ว่าอ่า ปูปูวัดป่านี่เห็นเนาะเห็นแสงขึ้นจากบ้านยายไปวัดเนาะอันนี้ก็บ่ได้เว้า
อืม
เอฟ ซี ฟัง
เอา
ปูเพิ่นมาอยู่นี่
ครับผม โอ้ ปู่เพิ่นมาอยู่นี่
บ่อันอันอันพ่อเพิ่นอยู่พ่อเพิ่นบ่อยู่บ่
เพิ่นมาเยี่ยม พอบ่อยู่
บ่อยู่
ปู่เพิ่นมาเยี่ยม
เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นไปเพิ่นเมียแล้วว่าซั่นมื้อเช้านี่ถามแล้ว
เพิ่น มื้อเช้านี่แม่แล้ว มื้อมาน่ะเพิ่นมาอยู่นี่มื้อเลขออกเพิ่นมาอยู่
อืม
เพิ่นอยู่ดี
นี่
โอ้
ปู่อยู่วัดน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแสงมาพี่
เพิ่นแสง แสงขึ้นจากนี้แล้วไปนี่
ครับผมเห็นเห็นแสงจากวัดไหมพี่
บ่ขึ้นจากนี้
บ่ดิ
เห็น
นี่
ไปพู้น
จากนี่ไปวัด
ขึ้นจากนี่
เห็นเห็นแสงจากนี่ขึ้นไปวัด
ไปพักอยู่วัด
เออไปวัดไปพักอยู่วัด
อือ
ครับผม
นะ
ก็ก็เพิ่นว่าเนาะก็
อืม
ปู่เพิ่นว่านะปู่อยู่วัดนี่
จักสิ เพิ่นว่า
ครับผม
เจ้าอาวาสนี่เพิ่นว่า
มันหงหงตะเลอะ
เพิ่นเห็น
มันเห็นหุ่งจึงดึงมาพี่ว่าซั่นว่า
เลยเพิ่นเห็น
ครับผมอืม
อืม
อืมก็เลยสิมาสอบถามความกว่าสิถาตุเจ้ามานะว่า
อืม
ครับผม
มันเป็นลักษณะแบบใดคือว่าเห็นแสงจากอยู่บ้านนี่ไปวัด
คือลุงกินน้ำนี่ล่ะเพิ่น
โอ
คือลุงกินน้ำนี่
ว่าคือลุงกินน้ำ
้
แหม
ไปลงหัน
คล้ายๆว่าลุงกินน้ำ
กลางคืนแต่มันเป็นกลางคืนเนาะ
อืม
อ่าเป็นกลางคืน
ขนาด เป็นกลางคืน
เป็นกลางคืน
เป็นกลางคืนเด้บ่แม่นกลางเว้น
แสงจ้าบ่ถีบ
โอ้ปกติปกติสิเป็นแต่กลางวันเนาะแม่เนาะ
กลางคืน
อืม
อันเฮาก็บ่รู้ลุงกินน้ำ
อันลุงกินน้ำกลางเว้น
อืม
กลางเว้นเดี๋ยวอันนี้เพิ่น
อันนี้กลางคืน
บัดนี้กลางคืน
เพิ่นให้เห็นกลางคืน
ปู่เพิ่นเห็นนั่นน่ะ
เออ ปู่เพิ่นเห็นเพิ่นเลยมาถามว่าเป็นแสงอิหยังอยู่บ้านเจ้านะ
เพิ่นเห็นกลางคืน เพิ่นเลยว่าเอาบ้านมาแต่บ้านนั่นย่าๆต้นนี้ว่า
ครับผม
อืม
ซั่นแสงขึ้นจากนี้แล้วไปลงอยู่วัดอยู่บวกวัดหั่น
เออแสงขึ้นจากบ้านย่าๆไปวัดซั่นเด้
ที่
ครับผม
เพิ่น
ใส่โตเพิ่นเบิด
อืม
เพิ่นก็มาเบิ่งว่าซั่นเอาคือบ่นี่เพิ่นก็มาอยู่ก็หุ่งใส่เพิ่นอยู่ก็โดนเติบแล้วเพิ่นจังยบว่าซั่น
อืมครับผม
ก็จักสิแม่นหยังเนาะเฮาก็บ่ฮู้อันนี้
ครับ
อืม
เพิ่นก็ว่าจังซั่นเฮาก็เว้าไปตามความ
โอ้เลขจะอยากไปออกไอ้ออมสินบ่แม่
ออมสินก็ห้าเจ็ดแปดนะโอ้
เออ
นั่นล่ะปู่เพิ่น
ห้าเจ็ดสี่
บ่ห้าสี่เจ็ด
เออห้าสี่เจ็ดนั่นไปออกออมสินตัว
เออ
สองเที่ยวเด้เลข
จะให้
ค่อยมัน
ยาๆน่ะออก
จะให้
ก็ออก
แนวความมันบ่
ออมสิน
พ่อเว้า
ค่อยซื้อเลข
คอมสิน
เรื่องแสงน่ะพ่อพ่อเราเห็นแล้วเพิ่นมาบอกอะนะต้องคุยกับพ่อพ่อบ่อยู่ซื่อๆ
ครับผม เออ พ่อบ่อยู่เนาะ
เพิ่นอืมแล้วเราสิเว้าให้อืม
บ่เป็นหยังมื้อหน้าเรามา
โอ้เราไป
อืม
ค่อยสอบถามเพิ่นก็ได้
ตีไก่ เราไปตีไก่
เนาะ
อืม
อืม
เป็นว่าไงเราไปตีไก่
เราไปตีไก่
อ่าไปซะ
<laughs> อะบ่มักเนาะ
แต่ว่าถามมื้อเช้านี่แม่ย่าว่าจังได๋ฮื้อเลขนั่นว่าซั่น
ครับผม
อันปู่บ่ทันมาที่ปู่ไปเมียบ้านบ่ทันมาว่าซั่น
อืม
อืม
เพิ่นว่านะ
<laughs>
ปู่เมียบ้านอยู่บ่ทันมาว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับผม
เป็นไดน้อปู่คือไปเล่นน้ำแต่เช้าแท้น้อ
ปู่เมือบ้านบ่ได้มาเนาะแม่เนาะ
เมียบ้านอ่า อ่าปู่กลับบ้าน
ครับผม
อันนี้มาสอบถามเบิ่งเออ
อันนี้คือมา
มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจน้อง
อืม
อยู่ดอกบ่ว่า
นะครับ
ให้กำลังใจ
ย่ามันเก้าเจ็ด
ดอกมัน ก็
มาให้กำลังใจน้องญา
ธรรมดา
เก้าเจ็ด
ญ่า
เนาะเที่ยเที่ยพลาดเที่ยบ่พลาด
สามบ่แม่น นี่เด้
โอ้ย
ครับ
มันบ่ธรรมดา
ครับผม
แต่เพิ่นสำนักใดดัง
แม่
ๆเพิ่นก็ยังพลาด
ฮะ
แม่นอยู่เอ่อก็ก็ภาษา
ได้ภาษาว่าหยังเฮานี่
เออ
เด็กน้อย
เอ
เออ
พี่
อมาอย่าไป
แม่นอยู่
น้องทุกคนก็บ่ต้องเสียใจ
คิดอืม บ
คิดตัวเดีย่ว
บ่ให้เสียใจนำแม่ย่าจักคนดอก
อืม ผู้ใด เออ
ครับผม
ผู้ใดสิจังใดก็สร้างพวกข่อยก็
ความหวัง ผู้ใดก็อยากได้สู่คนนั่นล่ะแต่ยายอยู่นี่ยายก็ยังอยากได้
เออมาคือเก่า อืม
ครับแม่น
อืม
ยายได้ลอตเตอรี่สองใบ
พ่อแม่น
ได้ลอตเตอรี่สองใบ
ยายหันจักไปจักใดจักไปได้ลอตเตอรี่
อืม
ก็ขอว่าซื้อเลขแม่ย่านั่นล่ะสามหนึ่งแปดนั่นเพิ่นละว่าบ่มีเลขท้ายดิยาย
ครับผม
มันจะเลขหน้า
มีแต่เลขหน้าเลขหน้าก็เอา
ครับผม
อ่า
ก็เลยเอาว่าแล้วบัดเนี้ยเลขออกเก้าเก้าเอาอยู่ไสเนาะเลขเก้าเก้ากัวซั่นกูแฮงบ่ได้ซื้อว่าซั่นบัดมาเบิ่งหันได้อยู่ได้สองใบอยู่
อืม อืม เออ
ครับผม
อ่าดวงมีจะสั่นได้บ่ขาด
เอ่อมีดวง ก็พอได้มาซื้อต่อไป
เออ
ครับ
แต่สิให้ว่าของแม่ย่าเข้าสู่รอบมันก็เป็นไปบ่ได้
อืม
ครับ
อืม
ก็มีผิดพลาดแน่ล่ะเนาะท่านผู้ชมหลายก็ได้
ผม ธรรมดาเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็เฮ็ดจั่งใดเราก็อยากได้อยู่มันบ่ได้
ปุ่นปุ่นปุ่นอุ้มตูเลยเล่นบ่คือหมู
อืม มื้อนั้นที่ว่าแสงลงมันเป็นวันพระบ่หรือเป็นอิหยังที่ว่า
วันพระวันพระ
วันพระเนาะอืมวันพระ
อืมวันพระ
อืมวันพระ
อืมก็จักสิแม่นแสงหยังเราก็บ่รู้
เห็นแสงเห็นหยัง เออ แสงหยังก็
แสงขึ้นอยู่
ครับ
จักแม่น
บ่รู้
นี่แหละปูว่าขึ้นโค้งไปพุ่นเด้
สิแม่นแสงหยังแสงขึ้นแสงลงมีเท่านี้
อืม
ไปลงวูดอยู่พุ่น
ล่ะ ก็บ่มีหยังดอกก็
อืม
ความเชื่อถือของเพิ่นของเพิ่นเป็นอาจารย์
เออ
เพิ่นก็ว่าแสงลงหั้นลงนี้เพิ่นก็ว่าของแสงนำโชค
แม่น อืม
ครับผม
อืม
เราก็บ่รู้จักแม่นแสงหยังเราบ่เห็นด้วยตาเราเอง
อืม
อันอันอัน
ก็มีแต่ยาคูเห็น
องค์องค์ใดเพิ่นเว้า
เอายาคูกุย
แม่นพ่อกุยองค์กุยอันหมู่คู่หน่อยน่ะ
เออ เออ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 เนี่ย
อ๋อ
น้องปุ๋ยเพิ่นเห็น
บ่แม่นหมู่ผู้น้อยเด้อ
แม่นบ่
จันแดงบ่แม่นบ่หมู่ผู้น้อย
องค์กุย
องค์กุยเดะ
องค์กุยนั่นแหละหมู่คู่หน่อย
อืม
บ่
คู่หน่อยแล้วเว้าอยู่
อืมนั่นล่ะเพิ่นเพิ่นอยู่วัดเพิ่นก็เลยลุกมาเบิ่ง
อืม เพิ่นลุกมาเบิ่ง
เพิ่นลุกมาเบิ่งแสงหยังคือหุ่งขึ้นจากนี่ล่ะเพิ่นว่า
โอ้โอ
ครั้บผม
แสงหยังคือหุ่งขึ้นจากบ้านน้องญาญ่านี้
อืมเออขึ้นจากบ้านน้องญาญ่าไปลงหันลงอยู่ศาลาใหญ่บวกศาลาใหญ่หั่นล่ะ
เออ โอ
ครับผม
เพิ่นก็เลย้ไปยืนเบิ่งเพิ่นก็ว่ามันหุ่งฮะ
เป็นบวกติ เป็นบวกติหม่องน่ะ
เอามันเป็นบวกเด้ศาลาหั่นเพิ่นขุดบ่อันได้ถมเด้
โอ
โอ
มัน้เป็นบวกอยู่ศาลา
้
โอ้บ่แม่นพญานาคบ่ฮึ
สันเขา ก็จักเพิ่นแล้วหม้องยายก็บ่รู้
คันว่าลงบวกเนาะ
ลงในบวกหั่นล่ะ
ล ลงบวกลงหนองก็มีแต่พญานาคเดะ
อืม เนาะ
อืม
ก็จักสิแม่นหยังเราก็บ่รู้จัก
อืม
ครับผม
อันนี้ สิว่าบันดาลไปโลดก็ผู้นั้นผู้นี้เราก็เว้าบ่เป็นเราว่าเราบ่รู้จัก
ครับแม่น
อืม แม่น
อา
อืม
เรามันบ่รู้จักสิ่งจั่งซี้เนาะ
เราบ่รู้จักสิ่งที่มาเป็นไปมาของอันนี้หมู่นี้ล่ะ
อืม อืม
เฮาก็คือบ่ไปถ่ายอยู่ในวัดก็เป็นหยัง
เอ่อ นั่นก็สิถามพราหมณ์
ฮะ
พราหมณ์ก็สิบ่รู้นี่
บ่
ครับผม มาพราหมณ์ก็
น่ะ
<laughs>
สิบ่รู้เนาะ
ไม่ไปรู้บ่ได้
ไปถ่ายหม้องมันลงลงบวก
ลูกได้บ่เห็น
อืม
อ๋อไปไทยเพิ่นบ่อยู่
เรา ถ่ายบ่ได้แหล้ว เราบ่รู้จัก
บ่รู้จักเราก็รู้แต่เท่านี้
เพิ่น ต้อง
ถ่าย
ล่ะ
ขออนุญาตจากเพิ่นก่อนเนาะ
เออขออนุญาต
เออเพิ่น
เพิ่นจะให้ถ่าย
ว่า
ก็จักอยู่บ่อยู่
เราค่อยถ่าย เนาะ
อืม
เอามื้อนี้ก็มาแสดง
อา
กาให้กำลังใจ
ติดตามไปเรื่อยๆถ้ามันได้
กับน้องญาญ่า เนาะแม่เนาะ
เพียมัน
แม่น
แม่นบ่
ได้เพียมันเข้า
ติดตามไปอืม
ครับก็มาติดตามกัน
อา
บ่เข้าก็บ่เป็นหยังก็มา
มันก็ธรรมดาแหล้วเนาะแม่เนาะ
ธรรมดาล่ะประสาเด็กน้อยเนาะ
หาคือเก่า
ครับผม
ก็จักสิรู้ส่ำใดถ้า
ขนาดเพิ่นเรียนมาสูตรเพิ่น เพิ่นคำนวณสูตร
เออ
มันก็ยังบ่เข้า
เออ นั่นล่ะก็อย่าไปคิดมาก
เราอย่าไปคิดหยังหลายเอฟซี ก็บ่เสียใจครับ
ครับ
บ่ต้อง
เอฟซีทาง
ผม
เสียใจจักคนดอก
ช่องก็บ่เสียใจ
อะไร
เพราะว่าถ้าผู้ใด
เอฟ ซี มีแต่ให้กำลังใจ
ผู้ใดซื้อออมสินนั่นก็ได้
มานี่มาหาแม่เอาออกให้
เออ F
เพราะว่ามันเข้าตรงๆเลย
ออกแล้วบ่
ครับ
ออมสินนั่น
ครับ
เอฟ ซี มีแต่ให้กำลังใจน้องญาญ่า เขาบ่ให้น้องญาญ่าเสียใจดอกยามถูกมันก็ถูก
อันเดี๋ยวนี้น้องญาญ่าก็พร้อมสิเฮ็ดบ้านแล้วค่ะ
อานั่นล่ะ
ครับผม
อืม
เอฟซีกำลังแล้วกำลังเริ่มแล้ว
ให้สร้างมาเฮ็ดให้แล้ว
อืม
ผู้สงสารแม่ย่าก็แล้วแต่เพิ่นสิคิดเห็นตัวหม้อง
อืม แม
ครับ
หั้นแม่น
่น
ผม
บ่
ครับ
เนาะ
อืม
อืม
ก็ขอบคุญขอบคุณ
ถ้าอยากอ่า
ขอบคุณ
เอฟซี
ขอบบุญขอบคุณเอฟซี
เอฟซีที่ช่วยเหลือเนาะ
ครับผม
ทุกท่านเด้อค่ะ
อืม
ครับ
ที่ช่วยเหลือเนาะ
ที่ช่วยเหลือแม่ย่า
ครับ
แม่ย่าก็สิได้มีเฮียนอยู่เฮียนเป็นของเจ้าของท่านตัวบาทนี้
แม่นเท่านั้นแล้วบาดนี้
ก็อาศัยพี่น้องทุกคนนั่นล่ะ
อาศัยพี่น้อง
ครับ
อาศัยผู้มาหากับพ้องนั่นล่ะ
เอฟ ซี
ครับผม
ผู้หามาให้กับพ้องนั่นล่ะอันใดก็ได้
<laughs> อันใดซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นเอฟ
อ่าได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นล่ะ
ซีซอยซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นล่ะ
เอฟ ซีซอยได้ก็ดีใจ
ครับผม
ครับผม
หลายๆขอบ่คุณหลายๆสู้คนนั่นล่ะ
แม น นั่นล่ะครับ
ครับผมเอาฟังจากแม่กะบอกเป็นอย่างน้องพี่น้องเนาะขอบคุณกับคุณ
อืมเอา
เพิ่นว่าท่านได้อันนี้ดอกมื้อนี้เพิ่นว่า
FC มื้อนี้พา FC มาปลอบใจน้องญาญ่ากัน
บ่ทันได้มาเพิ่นว่าปู่น่ะบ่ทันได้มาเป็นไข้มานี่หลายมื้อแล้ว
นะครับผม ครับผม
อืม
ก็รออีกประมาณสักระยะหนึ่งเนาะแม่เนาะ
อ่ารอไปอีกสักก่อนคงสิ
ครับผม
ครับรอไปอีก
บ่สายดอก
ครับ
อืม
คงสิบ่สายเกินแก้ดอกก็บางทีก็สิได้งวดนี้บางทีก็สิจั่งใดล่ะเนาะ
มันบ่แน่อันใด
ครับผมแมน
มันบ่แน่
มันก็บ่ฮู้จักดอกอนาคต
อ่า มันบ่มีผู้
มันบ่แน่
ข้างหน้า
เห็นดอก
แต่ข้างหลังเฮาฮู้จักแล้ว
อืม
ให้หกถูกหกพลาดงวดเดียว
แต่ แต่ว่าอันเพิ่นให้ที่แรกๆน่ะก็เก้าแปดเก้าอยู่เดะล่ะ
อืม อืม
อันเพิ่นให้มาก็บอก
ครับผม
อืม
อยู่เดะเนาะ
อืม
อืม
ก็บอกอยู่
มันก็เข้าอยู่เฮ็ดจั่งใดเฮาบ่ได้ถ่ายทำเนาะอืม
อันเข้าอยู่อ่ามันหั้นบ่ได้อันนั้นเก้าแปดเก้า
มันก็เริ่มต้นมาแต่พุ่นละ
มันหั้นงวดนี้มันหั้นหลายตัวโพดนั่นมันละจับจุดบ่ได้
บ่แม่นหยังดอกมันละมาจั่งใดเนาะเอา
ครับ อืม
มัน
จั่งใดเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะค่อยว่า
อ่า
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
กันนะครับผม
มันจับจุด
อืม
เอาขอบคุณ
บ่ได้
อ่าขอบคุณบอกเอฟ
ขอบคุณแม่ครับผม
ซี อย่าอยากขอโทษเด้อค่ะวางสิหนึ่งสองสามเอา
เอาเว้าดังๆเอา
เออเว้าดีแห้งๆลูก
เอา เว้าดีๆ
ญาญ่าขอโทษบ่เออเว้าดีๆลูกเอาบอกบอกเอฟ
เว้าดีๆแล้วเอาเอา
ซีเพิ่นลูก
มันบ่อะไร
ขอโทษค่ะเออนบมือพร้อมลูกนบมือพร้อมเออนบมือพร้อม
รอบหน้าหนูจะจะให้ รอบหน้าหนูจะให้ตรงๆ
งวดหน้าให้อีกบ่ลูกเอองวดหน้าให้อีกให้ถือบ่ลูกบ่
เอาคือ
เอาจังซี่ เอาฝาก เอฟ ซี เพิ่นเอาฝาก เอฟ ซี เพิ่นจักตัวหนึ่งได้บ่ลูกเอาเป็นของขวัญให้เพิ่นตัวหนึ่งตัวเดียวเอา
เอาให้เพิ่นได้ตัวหนึ่งตัวเดียวเขียนให้เพิ่
เออตัวเดียวเขียน
ตัวเดียว
นเขียนให้เพิ่น
ตัวเดียวบ่ต้องเขียน
เขียนให้เพิ่นเพชรนี่เอาเขา
อันนั้นขอตัวเดียวจากใจ
อืม
ตัวเดียวให้ตัวใดให้เพิ่นเอาเขียนลูกเขียนตัวใหม่ให้ตัวเดียวพอ
เอาลูกตัวใดเอาเขียนเอาตัวเดียว อืม ตัวเดียวพอลูกให้ตัวใดมักตัวใด
อืมเดี๋ยวจังเอาใหม่ มักตัวใดเอาให้เพิ่นสักก่อนอ่าขอโทษทุกคนเด
อืม เอ้อเออ
อแม่ย่าก็แฮงเว้าบ่เก่ง
<laughs> ไม่อยากบอกบ่เก่งเอา
อ่าแม่ย่าเว้าบ่เก่งแฮงเว้าบ่อันนั้น
อืม
ปูนี่เล่นน้ำแตะเช้าเนาะ
เออ
เอ้ยน้ำน่ะเฮา
โอ
อืม้
เอาละลูก
พอแล้วบาดนี้อ่า
สวยงามบาดนี้เอาวงกลมไปเพิ่นดูบาดนี้
อ่า วงกลมบาดนี้อ่าง
ถือคักบ่บาดนี้
วงกลมได้ตัวเดียวหนึง
าม เออนั่นแหละ
เออก็ตัวเดียววงกลมไว้พร้อมขังไว้ตัว
ไว้
เออเออมาเขียนชื่อ
อย่ามันออก เออเขียนชื่อน้องยา
เอา
เขียนชื่อวันที่
ย่านี่ลูกเขียนชื่ออีหลาไว้นี่เขียนชื่อยาย่า
มันเขียนบ่เขียนได้อยู่บ่ โอ้สิใส่โลโก้ให้พร้อมบ่
ตัวเดียวเคียนเคียนนะ
เออเขียนเขียนแน่นแน่น
อืม เอาเอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ออ่างลูกออ่างอ่า
อืม
ออ่างไม่โท
อ อโอ่ง
ไม่โทงองูลูก
อืมเออโอ
ถ้าบ่อันนี้นั่นหัวคิดสิบ่ทันเขียนสิ
อือหื
อืม
บ่ได้ถ้า
อย่อผู้
ได้
สอสักเข้านี่
หญิง ย่อผู้หญิง
โอ้ได้อยู่
อืม
ได้อยู่
ถ้าสอสักเข้านี่สิบ่รู้เลยตัวหนังสือเจ้าของนี่
บ่บ่รู้เลยอืม
ครับสระอาลูก
โอ้เขียนเป็น
อืม เป็นอยู่แต่
อืม
สระอาอ่าย่อผู้หญิงสระอา
ว่าให้ให้อยู่อันนี้ สระอาบาดนี้
ครับผม
ไม่เอก
บ่แม่น
บ่แม่น
น้องย่า
เออน้องย่าเออน้องย่าซื้อก็ได้เอา
อ่าเอา
เออเอาเอาสิก็ได้โอเคแล้ว
เอาซื้อก็ได้ลูกเออซื้อก็ได้นะ เอฟ ซี ได้ลูกเอา
เอาพี่น้อง FC
อืม
มื้อนี้น้องญาญ่าก็ขอโทษขออภัย FC
เออ
ซึ่งเลขบ่เข้าน้องๆเนาะเพราะว่าก็
อ่า ครับผมบ่ว่ากัน
มันก็มีรุดมีเข้าไปออกบ่ว่ากัน
ครับผม
เอางวดที่มานี่น้องญาญ่า
เพิ่นว่าสิให้อีกอยู่
ว่าสิให้อยู่ว่าซั่น
สิแก้ปัญหาให้ดอก
ครับ
นะครับผม
ว่าซั่น
ก็งวดมื้อนี้ก็มา
แค่แต่มันแม่น
แสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษขออภัย
อ่า
FC กันเนาะ
ครับผม
แต่ว่ากับเขาอยู่ดอกเขา
ครับผม
ครับผม
ก็ได้
ออมสินบ่มันเขาเลข
อืม
ก็เลยว่าน้องญาญ่าก็ได้อยากจะให้แนวทางไปเป็นแนวทางกัน
ไง
เริ่มเออจากชุดหนึ่งก่อน
สักชุดหนึ่ง อ่าเพื่อพี่น้อง FC
อ่า
อ่า เอาไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน
อ่า
ไว้
ไว้ก่อน
ไว้ก่อน
อ่า
นะครับผมอ้าววันนี้ว่ารบกวนน้องญาญ่าไปเล่นน้ำสนุกไป
ครับผม อ่
เออ
บัดนี้
สวัสดีค่ะ
ไป
มัน
า
สวัสดีค่ะ
ร้อนเนาะ
ไปปูไปเล่นน้ำบัดดีครับบัดดี
อ้าวหวัดดีหวัดดี FC
สวัสดี FC บายครับ
จ้าบัดดีจ้า โอ้ ปูนี่เล่นน้ำตะเศร้าเว้ย
นี่พี่น้อง
เอาครับ
นี่ครับผม เอฟ ซี พี่น้องเด้อนี่เป็นแนวทางของน้องญาญ่ามาหาเพิ่นนอรบกวนเพิ่น
สามห้าหก
ให้เป็นแนวทางให้
โอ้แม่ก็ได้สามใบแม่ป้าก็ได้สามใบ
บ่แม่ป้ามันน่ะได้สามใบแม่นบ่ได้หยังหรอก
อ๋อ
มันซื้ออันเก้าศูนย์แปดมันบอกเก้าศูนย์เจ็ดมันหนักศูนย์แปด
ครับผม
อืม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผมน้องย่าย่าให้มาแล้วสามตัวสามตัวหางเดียวเด้อพี่น้องเด้อสามตัวหางเดียวก็คือสามห้าหกเด้อพี่น้องสามห้าหกแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อมักกะจัดกัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกหกขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุขสุขคนก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม
มาเล่นมือนั่นดึงออกหมดดีอันจูจูนั่นดึงอันพอล่มออกหมด